ตอนนี้ทุกคน กำลังชม ตลาดขายส่งขายปลีก ต้นไม้กล้วยไม้ไม้ดอกไม้ประดับ ซอยวัดพระเงินนะครับ พามาเที่ยวพามาชม บรรยากาศ ตลาด มีให้เลือกหลากหลายชนิดครับต้นไม้สวยๆดอกไม้ ไม้ดอก ไม้ประดับ อยู่ซอยกัน ซอยวัดพระเงินครับอยู่ใกล้กับซอยกันตนาไม่ไกลกันนะ อยู่ละแวกนี้บางใหญ่ นนทบุรี ดอกไม้สวยๆนะครับ มาเดินซื้อเดินหาเดินชมเดินเที่ยว มาถ่ายรูปพักผ่อนหย่อนใจได้ครับ พาลูกพาหลานมาชม เพลิดเพลินดีครับเป็นประสบการณ์ชีวิต อีกด้านหนึ่งนะ ต้นไม้นี่มันมีหลากหลายสายพันธุ์ ดูแล้วก็ สบายใจนะครับ ซื้อมาเพาะมาปลูกนี่เฝ้าดู มันโตวันโตคืนออกดอกออกผล แพร่พันธุ์ สบายใจครับบางคนชอบ มีพนักงานมี เจ้าของร้านคอยดูแลบริการนะครับ ไปเลือกเดินเลือกชม วันนี้เรานำเสนอเลข ปักหลักสิบบนนะครับเป็นของแถมนะ ชมกล้วยไม้สวยๆแล้วก็ มาชมข้อมูล เลขกันนะครับ นำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล อุดหนุนรัฐบาลไทยนะครับ เผื่อมีโชคมีลาภ เดินชมกันไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวพอถึงคิว สูตรมาก็ชมกันไปนะครับ อาจารย์จะไม่พูดเยอะ เพราะว่ามันเป็นของแถมบรรยายมากไม่ได้ครับ เดี๋ยวมันจะผิด นี่คือ 10 บนนะครับ สูตรที่ 1 ถ้ามีคอมเมนต์เยอะๆ อยากดูสูตรที่ 2 ต่อก็คอมเมนต์ไว้ได้ครับ แต่ถ้าเงียบเหมือนเป่าสากแบบนี้ก็อาจจะได้ดูแค่สูตรเดียวครับ 5 1 2 3 4 ครับ 10 บน งวดวันที่ 16 สิงหา 68